สะเทือนไปทั้งบาง แอ็คมี่ DoubleDeep เล่นใหญ่ ทุ่ม หนึ่งร้อย ล้าน ซื้อชีวิตให้คนไทย กลับมาสร้างเรื่องให้วงการต้องจารึกอีกแล้วสำหรับซุปตาร์แอ็คมี่ วรวัฒน์นักร้องนำ DoubleDeep มหาเศรษฐีคริปโตไทยที่ใครๆก็รู้จัก ล่าสุดคุณเขาเล่นใหญ่ โพสต์ผ่านโซเชียลส่วนตัว พร้อมแท็กถึงเพจกองทัพบก Royal Thai Army ประกาศโปรเจกต์ระดับชาติ ด้วยการจับมือกับกองทัพแฟนคลับ ACT Warrior ดีลสั่งตรงหุ่นยนต์กวาดทุ่นระเบิด Docking เอ็ม วี โฟร์ มูลค่า หนึ่งร้อย ล้านบาทจากโครเอเชีย มามอบให้กองทัพไทยนำไปใช้กู้ระเบิดจริงที่ชายแดนไทยกัมพูชาที่เป็นพื้นที่เสี่ยงภัย และสร้างความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินจำนวนมาก และที่ต้องย้ำเลยคือโครงการนี้จะไม่มีการเปิดระดมทุนเพื่อรับบริจาค กรุณาอย่าหลงเชื่อบุคคลที่แอบอ้างทุกกรณี ส่วนเจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้ไม่ธรรมดา มีความเร็วในการกวาดทุ่น สามถึงห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ควบคุมได้จากระยะไกลในรัศมี หนึ่งพันห้าร้อย เมตร ทนทานต่อแรงระเบิด และสภาพแวดล้อมที่รุนแรง มีอายุการใช้งานยาวนาน สิบถึงสิบห้า ปี เหมาะสมกับลักษณะภูมิศาสตร์ของประเทศไทย เรียกว่าส่งเข้าไปลุยแทนได้เลย โดยที่ทหารหาญและน้องๆสุนัขกู้ภัยของเราไม่ต้องเอาชีวิตไปเสี่ยงแม้แต่นิดเดียว งานนี้แอ็คมี่ก็โพสต์ข้อความที่อ่านแล้วใจฟูสุดๆว่า ภารกิจนี้จะช่วยยุติความสูญเสีย และเปลี่ยนพื้นที่อันตรายให้กลับมาเป็นพื้นที่ปลอดภัย เพื่อให้คนไทยได้กลับมาใช้ชีวิตอย่างมีความสุข แถมประโยคสุดกินใจว่า เพราะนี่ไม่ใช่การซื้อเครื่องจักร แต่มันคือการซื้อชีวิต และการคืนชีวิตให้กับแผ่นดิน และผู้คนของเรา แถมแอ็คมี่ DoubleDeep
ยังเคยร่วมงานกับกอรมนภาคสี่ส่วนหน้าในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้เมื่อ สิบ ปีก่อน จึงเข้าใจหัวอกพี่น้องทหารหาญเป็นอย่างดี
แล้วถ้าใครยังสงสัยว่าคนคนเดียวจะทำโปรเจกต์ร้อยล้านได้ยังไง งั้นมาส่องโปรไฟล์ดูแล้วจะอึ้ง เพราะเขาคือนักธุรกิจและนักลงทุนที่ดังไกลในระดับนานาชาติ เป็นผู้ก่อตั้งเหรียญ ACT ที่เปิดตัวมา สี่ ปี มูลค่าซื้อขายกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านบาท และมีคนถือครองกว่า หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พัน คนทั่วโลก เคยนำทีมแฟนคลับบริจาคเลือดโครงการ แอดมี่ Vampire Day ครั้งที่ สาม ให้สภากาชาดไทยได้ถึง หนึ่ง ล้านซีซี พร้อมเงินสดอีก หนึ่ง ล้านบาท แถมยังเป็นคนไทยหนึ่งเดียวที่ได้ปริญญาเอกกิตติมศักดิ์สาขาการเงินจาก European International University ฝรั่งเศส ล่าสุดเพิ่งสร้างประวัติศาสตร์เป็นคนไทยคนแรกที่ไปคว้าตำแหน่งบุคคลผู้ทรงอิทธิพลแห่งวงการบล็อกเชนและคริปโตประจำปี สองพันยี่สิบห้า จากเวทีระดับโลก Middle East Blockchain Award เห็นหรือยังล่ะคะว่าโปรไฟล์แน่นขนาดไหน นี่คืออีกบทพิสูจน์ของศิลปินคุณภาพที่ไม่ได้มีดีแค่ผลงานเพลง แต่ยังทุ่มเทตอบแทนสังคมแบบสุดตัว สมกับเป็นที่รักของแฟนคลับจริง ๆ